ทำใจไว้ก่อนเลย part นี้จะมีเพียงสั้นๆเพียงแค่สองเกม แต่หนึ่งในสองเกมนั้นครับ มีเกมสำคัญหนึ่งเกมคือฟุตบอลคาราบาวครับกับมิดเดิลสโบจริงๆเกมกับเอเวอร์ตันก็สำคัญนะสำคัญยังไงเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน แต่ใน part หน้าครับผม เตรียมกัดฟันรอได้เลยครับ มีบิ๊กแมตช์ถึงสองเกม คือเกมนี่ครับ กลับไปล้างตากับอาร์เซนอลแต่รอบนี้เป็นเกมเยือน โอ้ย ยังไม่ได้เตรียมตัวเลย ส่วนอีกเกมหนึ่งก็เป็นเกมฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ ครับนะครับผมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนี่ครับคือสิ่งที่ผมบอกทำไมถึงสำคัญในเกมเอเวอร์ตัน ตอนนี้เรามี ยี่สิบแปด คะแนน ห่างจากจ่าฝูงเชลซีเพียงแค่ หก คะแนนเว้ย และเกมต่อไปเชลซีเจอกับลิเวอร์พูลทีมอันดับ ห้า ส่วน top scorer ตอนนี้ไม่ห่างกันเลยนะ ตอนแรกกูนึกว่ากูยิงเยอะแล้วมันจะห่างเว้ย กลายเป็นว่าอันดับสองเดียของลิเวอร์พูลอ่ะยิงไป สิบสอง ประตู สิบหก เกมเท่ากับเราครับผม และรอบนี้ฟรีคิกอันนี้มันธรรมดาเกินไปแล้วครับผม ตอนนี้ผมต้องการนี่ครับ direct free kick กำแพงเป็นหุ่นยนต์ เราจะลองใช้ trick แบบที่ใช้ตอนยิงแมนซิตี้เลยนะ นี่ครับ ประมาณนี้ไม่โค้งเยอะ กดอีกไม่ได้แล้ว แล้วก็สะอุ้ยสวยเลยสี่หลอด ดูข้ามกำแพงแล้วเรียบร้อย นี่ครับ แล้วก็กดลงไปอีกนั่นแหละ แล้วก็สี่หลอดสวยๆครับผมสามหลอดครึ่ง ได้อยู่แล้วถอนคำพูดได้ป่าวว่าไอ้ที่นี่มันยากจัง มา knuckle เลย ผ่านมาแล้วครับ knuckle ball กับแมนซิตี้ดูบอลพุ่งแล้ว นี่นี่นี่แล้วไม่ได้ เออนี่มา ผมขอ ลองอย่างนี้ได้ปะนี่ แล้วก็โอ้เบาไปครับผมสามหลอด แต่ โอ้โหมาดิทรงผมผมไม่รู้ว่าจะทำทรงไหนดีวะตอนเนี้ยคือทรงผมมันหมดแล้วจริงๆเว้ยสำหรับนักเตะผิวสีฮะทรงผมมันน้อยมากรอบหน้ากูอาจจะเลิกใช้นักเตะผิวสีแล้วเดี๋ยวผมขอหาสักแป๊บหนึ่งมันมีทรงหนึ่งที่กูเจอนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะมันจะเป็นฟูฟูหยิกๆหน่อยเอาชิบหายหาไม่เจอว่ะ ทรงไหนวะเมื่อกี้ยังหาเจออยู่เลย มันจะมี short hair ทรงหนึ่งครับที่มัน จะฟูฟูหน่อย หรือไม่ถ้าเอาเวหล่อก็คือทรงนี้เลยอะเราสีแบบนี่เลยปะล่ะชมพูบานเย็นไปเลยครับโอ้โหแต่ไม่ค่อยเข้ากับทีมเท่าไหร่บล็อกบาร์เขาก็ย้อมผมประมาณนี้ครับผม <laughs> หรือเปล่าแล้วก็หนวดเขา ลองโกนออกสั้นๆหน่อยโอเคถือว่าหล่อขึ้นแล้วก็รองเท้าครับผมไปเจอคู่ใหม่มาน่าจะเพิ่งอัปเดตมาใหม่ด้วย Puma Ultra Ultimate สีเหลืองครับผมสิบเอ็ดตัวจริงเกมนี้มีเปลี่ยนสองตำแหน่งดูอาเต้เบียดเจมส์จัสตินลงมาเป็นตัวจริงได้อีกครั้งครับแล้วก็ประตูรอบนี้ใช้เป็นแทฟฟอร์ดมาเกมนี้สามแต้มให้ได้จะได้ไปลุ้นลิเวอร์กับเชลซีอีกรอบครับผมแต่ถ้าเราแพ้หรือเสมอ ยาก ได้ เห็นแล้วนั่นแหละแอนโดดนี่แล้วเพื่ออะไรโอ้โห มา ประกบเองตัวเนี้ย พี่เบิ้มเหรอแล้วเอ้ยระวังแล้วโอเคโอ้ยเซฟสวย แต่ยังไม่พ้นขีดอันตรายครับ อย่าให้เขาเล่นง่ายๆโอ้ยแล้วโอเคสวย ได้แล้วได้แล้วครับไม่ใช่ครับผม แกปัดแกปัดบอกหน้ากูเหมือนมาตรงไหน สวย โอ้ยช่องสวยว่าระวังข้างในนะ สวยครับผมเฮ้ยตัวนี้เล่นดี ดูคูเล่เหรอมึงรู้จักโกยตีนน้อยเกินไป เคลียร์ได้ เมกเนลอีกแล้วตรงตัว ข้างหน้าไม่วิ่ง มาแล้วไม่ล้ำไปเองไปเองไปเองเพื่อนไปเอง อืม โปรไฟล์ โอ้ยสวยป่ะ แล้วขอเสาสองเสาสองโอ้ถึงด้วย ระวังแม็กเนลแม็กเนลตัวตัวสบายสบายครับ เข้าบอลก่อนเข้าบอลแล้วได้บล็อกไหมสวยแล้วโอ้ยยังต้องเซฟ สวย ยกมา พักทีแล้วกดเละสายเลยโอ้ ไม่ต้องกอบ ระวังครับไม่เสียไม่เสียระวังเขาเวิร์ดเลวินเขาเวิร์ดเข้าขวาโอเค ที่เซนเตอร์ยังสอดซ้อนกันดีเล่นหน่อยเล่นหน่อย บอลยาวเคลียร์ได้ครับระวังแล้วนี่ไงโอ้โห ไม่แปลกใจที่แท็ฟฟอร์ดได้ลงตัวจริงอ๋อโอกาสจบก็พอมีนะแต่ไม่คมกันเองว่ะ กองหน้าลงต่ำไปวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงกลางโอ้โห ลงอย่างนี้ โอ้โหเต็มหน้าไอ้เหี้ยรับจบทุกสถานการณ์จริงๆไอ้ตัวเนี้ย สวย มาแล้วพอ quedtin เข้ามาเข้ามา นั่นแหละ โอ้โหแล้วมันมันเข้าขวาไม่เป็นจริงดิโอ้โหกูไม่น่าส่งเลยเอาแล้วครับผมที่ผมเคยบอกไว้ตลาดนักเตะจะมาทีไรนักเตะมันจะฟอร์มตกยกทีมตลอดแล้วคอยดูนะพอตลาดนักเตะใกล้ปิดอะ ไปเออไม่ถึงได้สวยมากไปเองก็ได้ครับ นั่นแหละแล้วได้ซัดขวาโอ้โห ไม่ลองผลปะเนี่ย ตั้งนี้ นั่นแหละไป โอ้โหต้องซ้ายแล้วเรียบร้อยโอ้โห พี่ไม่ชอบยิงในกรอบเหรอครับพี่ก็บอกผมดิผมไม่จ่ายนอกกรอบ ดูดิแล้วโอ้โหหน้ากรอบอย่างไกลซัดด้วยซ้ายข้างไม่ถนัดด้วยบอลตกพื้นแล้วเสียบมุม กูก็พยายามแทงให้มือวิ่งตั้งนานไอ้เหี้ยอยากยิงนอกกรอบก็บอกแต่แล้วอืมระวังแอนโทนีกอร์ดอนนะอันตรายนะตัวเนี้ย โอ้อันตรายยิ่งกว่าก็คือแบ็คซ้ายกูนี่แหละแล้วสวยครับผมคนดีคนเดิม อืมได้ไหมระวังระวังแม็กเนลอุ้ยล้ำล้ำหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่แท็ฟฟอร์ดเซฟไปแล้วไปแล้วดูอาเต้แล้วเป็นเจมส์จัสตินเหมือนเดิม เอ้ยเอ้ยอย่ายากอย่ายากไอ้เหี้ยเซนเตอร์ โอ้โหดีกูวิ่งลงมาพอดีนะ ไม่งั้นขี้แตกอีกกู กูลงมาเชื่อมเองเลยมะ ไม่ได้วะ ไปแล้วไม่ถึงโอ้โห quedtin ที่หมายแล้วผมเองผมเองผมเองโอ้พลาดเองด้วย เคลียร์สวยครับโทษครับผมโทษครับผม โอเคแล้วสวยเอ้ยเล่นได้นี่ไงเฮ้ยระวังสวยบอลอยู่ไหน อ่าเหมือนจะได้แฮนด์บอลหรือเปล่าถ้าเสียระยะนี้ผมบอกเลยนะว่าขี้แตก อู้เชี่ยหายเลี้ยว ระยะนี้กูเลี้ยวหนีเลยอะ quedtin เขี่ยสวย อ้ยคลองหน่อยคลองไม่ได้ด้วย คลองไม่ได้ด้วยสวยครับผม ไปบองสวงสิครับอย่างนี้กวยติงวิ่งแล้วโอ้โห กำปักวิ่งเร็วกว่าเดี๋ยวกูเป็นเฮียอะไรเนี่ยสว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 ยมามามาสวยครับ กูทำอะไรอ่ะ โอ้ย ผมลืม เนี่ย power shot มันคือ แอล หนึ่ง กับ อาร์ สอง กูลืม อาร์ สอง กดแค่ แอล หนึ่ง ไม่ได้นะแล้วโอเค หนึ่งศูนย์ครับผมจากแอนโทนี เออเดี๋ยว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 ผมว่าผมแป่งๆแล้วตอนแรกกูกลัวเพื่อนจะแป่งๆกูว่ากูแป่งเองว่ะคือตอนนี้คอมพานีเริ่มไม่พอใจกับฟอร์มของผมแล้วอะแล้วก็ทางด้านของเชลซีกับลิเวอร์พูลยังไม่เตะครับแต่หลังจากผ่านไปสิบเจ็ดเกมตอนนี้เบอร์ลี่ขึ้นมาอยู่อันดับที่สี่แล้วนะมีสามสิบเอ็ดคะแนนฝึกฟรีคิกเหรอผมยังไม่มั่นใจกับฟรีคิกสักเท่าไหร่ไปครับโอ้โหสี่หลอดเน้นๆเลย ข้ามกำแพงฉลับแล้ว อีกทีมาประตูตัวยาวๆอย่างเงี้ยหน้าซ้อมสุดแล้วโอ้โหระยะนี้วิธีนี้เรียบร้อยสิครับโอ้โหสามเหลี่ยม ดูสิอย่างนี้เลยแล้วก็กดเนี่ยนี่ข้างๆหน่อย แล้วก็โอ้โหเบาไปหน่อยวะ แต่ข้ามได้ครับข้ามได้ก็เสียบดิเพื่อจะคิดว่าฟุกกันครับผมนี่เลย ไปเออเกือบห้าหลอดข้ามแล้วฮุบโอ้โห มึงติดว่าตัวมึงยาวเท่านั้นแหละเอาอีกทีนี่ใกล้ๆอย่างเงี้ยดูดิมึงจะได้ไหมโอเคสี่ครับข้ามแล้วฮุบลงข้ามแล้วฮุบลง เป็นไง level up เป็นสามสิบสี่ครับผมได้มาสาม skill point เราต้องเพิ่มพิษสงด้วยการ cross บอลสักหน่อยไหม cross บอลเราแค่ห้าสิบเก้าเพิ่มไปหนึ่งเป็นหกสิบสามครับผมยังเพิ่มได้อีกเป็นหกสิบเจ็ดได้อีกหนึ่งนะเป็นเจ็ดสิบเอ็ดโอเคสิบเอ็ดตัวจริงเกมกับ Middlesbrough ครับมีการ rotation ผมชอบนะที่มัน rotation นะ แต่บางทีดูการ rotation ของมึงเหมือนมึงไม่ต้องการอะไรเลยอะ Middlesbrough เดอะแชมเปี้ยนชิพนะเว้ยถ้าแพ้ขึ้นมานี่หัวยาชักโครกไปเลย โอเคประคองประคองทีมก่อน นั่นแหละโอ้โหระวังครับพี่โอ้โหแล้วช่องช่องช่อง แล้วเซฟไหมเซฟโอเคประตูเหมือนเขาหาแบ็กซ้ายเท้าซ้ายอยู่ตอนนี้คอมมานี สุดท้ายลงเอยที่ดูอัด <laughs> คอมมานีผมถามจริงครับโค้ชโค้ชไปถูกใจอะไรมันโอเคดูอาเต้มึงโชว์ฟอร์มหน่อยโอ้โห แม่งลากเป็นหลุด โอ้ยแล้วโอ้โห อืมดูดิลากหายเลยแล้วตรงนี้ใครจะไปช่วยล่ะครับมีตัวสอดมาด้วย เฮ้ยคาราบาวครับส่วนมากทีมใหญ่เขาไม่เอาจริงเราน่าจะพอเก็บได้เพราะว่าได้ได้ไหมได้อยู่กับตินง่ายๆโอเคดีสวย มาดิ ใส่เลย <laughs> ต้องการอะไรจากกูอีกไหมล่ะ เปิดพื้นที่อย่างนี้ขี้แตกนะดูครับจับแล้วซัดบอลกระแทกใต้คานเลย ง่ายๆก่อนสวยก็ติน ให้มันเคลื่อนอ๋อไม่ต้องส้นได้ไหมอ่ะโอ้กูซื้อจนกูจะจนตายอยู่แล้วเนี่ยกลับไปท่าพวกนี้เนี่ย สวยครับกวติน อู้โดนสกรีนกูก็เห็นมึงพุ่งกูก็ไม่มองแล้วว่ะอุ้ยสวย ซัดเรียบร้อยสวยมากไอ้หนุ่ม โอ้ยมาว่ะออกมาแซงได้แล้วครับตอนนี้สวยจัดดูจังหวะดักครับแล้วซัดขวาบอลเสียบมุมเลย ไม่ทีไม่ได้แล้วข้างบนไปนั่นแหละสวย มาเลย อ้ายของไม่ได้ ผมอยากแบบจังหวะตัวตัวที่แบบพลิกใช้ skill ไม่ไม่ผ่านตลอดเลยว่ะ แม่งนับครั้งได้ที่กูเลี้ยงผ่านอ่ะเฮ้ยช่องช่องช่องตรงนั้นแล้วเซฟสวยครับประตู นั่นแหละ อ้ายของบอลดีๆหน่อย เอ้ยโดนง่ายไปหน่อยว่ะ คือแบบ แอนดูนี่ตอนนี้คือ <laughs> ผมไม่รู้จะพูดยังไงฮะจะเรียกว่าไงดีกูไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่ามันแล้วอะมาเล่นอย่างเงี้ย แต่โซนเก็บรับมันดีอยู่นะ อ้ายล้ำปะไม่รู้ครับพุ่งลงก่อน น่าจะออฟไซด์อ่ะ เนี่ยจังหวะเคลื่อนไวไปหน่อยครับผมผมไม่หน่อยอ่ะ อุ้ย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 ทำไมเข้าอย่างนั้นเอากระสับกันสิครับ โอ้โห วิ่งกันต้องแตกเลยถ้ามึงเข้าอย่างเงี้ยแล้วโอเคมาแก้ตัวสวยไอ้หนุ่ม ไม่ไม่ ปักไว้เรื่อยๆเลยนะล่วงครับผมโอเคหูระยะน่าสนใจ เอาแล้วอ่ะเรียกฟาวระยะนี้ quedtin ซ้อมบ่อยด้วย part เนี่ย ถึงกันนักเข้าด้วยปะวะเออนี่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  แล้วก็ ระยะนี้อุ้ยเต็มหลอด เต็มหลอด <laughs> กองเชียร์มีใครโดนบอลไหม ระวังนะระวังนะบอลนำลูกเดียวมันโคตรอันตรายเลย มาแล้วมาแล้วบอลคอร์สไหมไม่คอร์สด้วยโอ้โหเนี่ยโคตรอันตรายระวังตัวไหนแล้วโอเคประตู ไปเอาข้างก่อนสวยขึ้นมา แล้วกวยตีนโค้งโค้ง เฮ้ยเคิร์ฟกูใส่มาเยอะมากเลยนะไหนสักลูกจะรู้สึกดีมากเลย โอเค เอ้าอยู่ดีๆกูก็ต่อไม่ติดกับกองหน้าว่ะ เกิดอะไรขึ้นวะ อีกคู่หนึ่งอาร์เซนอลเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งหนึ่ง แล้วความพึงพอใจลด แต่ Man of the Match ก็ยังได้เหมือนเดิม เหมือนเรตติ้งในเกมอ่ะมันดีครับผม แต่เรตติ้งในทีม โอ้ ต้องการ เก้าจุดศูนย์ กูได้ แปดจุดเจ็ด แล้วตอนนี้มันเป็นรอบ quarter final แล้วด้วย ตอนนี้ทีมที่ผ่านเข้ารอบก็จะมีเบอร์ลี่ นอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะจุดโทษอาร์เซนอล บอร์นมัธครับผม อีกคู่ที่ยังไม่เตะคือสเปอร์กับเชลซี โอกาสสูงมากที่จะได้แชมป์ ส่วนในลีกตอนนี้ก็ลังอยู่อันดับที่ สี่ นะครับผม แสดงว่าเชลซีกับลิเวอร์พูลเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ต้องทำยังไงก็ได้ให้เชลซีมันแพ้มากกว่า สอง เกมต่อไปเชลซีเจอกับใครแมนซิตี้ โอ้ยงานหนักรัวๆครับ ส่วนของเราก็จะเป็นไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะ แต่สำหรับคลิปนี้ครับผม เดี๋ยวเราขอจบกันตรงนี้ก่อนครับ สั้นๆเลย ขออภัยจริงๆครับสำหรับคลิปนี้ที่มันสั้นมาก ก็ถ้าชอบนะผมฝากกดไลค์ครับ คอมเมนต์พูดคุยชอบมากๆ subscribe และกดกระดิ่งครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้าหนูพอล quedtin พอช่วงตลาดใกล้เปิด เพื่อนกูแม่งฟอร์มตกกันทั้งทีม และเสือกดึงกูฟอร์มตกไปด้วย